โออยู่อ่ะ อ่ะได้เลยได้เลย
กวดเอาไปก่อนเนี่ยเรากรวดน้ำ
ยังไงดี
เอาอันอันนี้ไปก่อนแล้วกรวดน้ำไปทีหลังไงเออ
กด อ่ะเดี๋ยวกดน้ำทีหลังอ่ะทีหลังได้
เดินทางอ่ะเดินทางกันแล้วเรากรวดน้ำตามไง อ่าไปละอีอ๋อ
อ่าอ่า
อี
อ่าไปละกลับไปละกลับไปละเออ
อ๋อ
เออ อ่า อ่านำกดน้ำลงไทยนำเลยหรือเปล่า
หากเกียนมาก่อนเดี๋ยวควายยังไม่มา ดีได้เนี่ยได้ทั้งนั้นแหละไม่มีอะไรละอีมีนาอีมีนอกตักน้ำใส่กระบอกกระทอกลงดิน
น้ำนี่ก็ได้อ่ะกดลงดินเลย ตักน้ำ อ่ะลง ดินอ่า
ผีปู่ผีย่าผีตามากินปัตโมสุโข
ตามมากิน สาธุอ่าปู่ย่าตายาย อ่าเจริญรุ่งเรืองลูกหลานเจริญรุ่งเรือง
อ้าวยังไม่ทันว่าเลย
เออ
แต่ สาธิตให้ฟังที่เรา เอ
เออ
อ ก็นี่แหละแหละตะยวดอ่ะ เออ ต้องมามา
เออ เออ เออ
เอากากวดน้ำนะ
อ่ากดน้ำครับครับ
อ่าอามินีอะไรที่ตะกี้ไว้
อิมินาอิมินอก
อ่า
เอ อ่า
อิมีนาอิมีนอ
อิมินาอิมินอก
ตักน้ำใส่กระบอก
ตักน้ำใส่กระบอก
ทองลงดิน
กระทอกลงดิน
ผีปู่ผียา
ผีผู้ผีย่า
ผีตาผียาย
ผีตาผียาย
จงมากิน
จงมากิน
ปัตโมสุโข
ปัทโมสุโข
จบ
ปู่ย่าตายายละอ่า อิ่มหนำสำราญอยู่เย็นเป็นสุขลูกหลานอ่าสาธุอ่าโชคดีโชคดี อ่าสาธุ
อย่าทำให้มันเศร้าทำให้มันล่าเริงไว้
ได้ใช่ถูกต้อง ใช่ถูกต้อง
ทำไมเศร้า
เออ เออถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
ที่ไหนล่ะไหว ไหวตรงนี้เหรอ
เอาไหว้พระไหว้พระไหว้พระ อ่าอ่า
อ่า
อังสัมมาสัมพุทโธมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ สาธุเรียบร้อยเป็นดอกดีไปยาตายาย อ่า เออ เออ เออเสร็จแล้ว เออ อ่าไปไปเดี๋ยวคันมาถวายพระเนอะ อ่าเดี๋ยวผมใส่ไปเองเดี๋ยวใส่ไปเองอ่า